ลองเสียงแอก อันใหม่ เดี๋ยว หาก่อนที่ตั้ง เบอร์ ที่ตั้งหาบอเจอ อันนี้ เสียงดังสนั่น ใช้ใส่กระสอบ ใส่กระสอบโคตรดีเลย เนี่ยไม้ ใช้เออ ใช้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่บ้องอัน เล็กๆนั้น สักเทียม นี้ได้เนี่ยบ้องเท่านี้ได้ ใครอยากขโมยสูตรก็ ขโมยได้นะสูตร เสียงดัง เนี่ยใช้สูตรเนี้ย สูตรคือนี้ สูตร อ่าตรงนี้อัน เหลือไว้ เนี่ยเหลือเอาไว้ เหลือเนี่ยแล้วก็เอา ทำอันนี้ แล้วก็ข้างนี้ด้วย ทำเหมือนกัน เสียงก็คล้ายๆว่าวควาย แต่ว่าว่าว แต่ว่าเนี่ยจะเสียง แหลมว่าแหลม ก็นี่ขานะนี่ขาแล้วก็วัด เนี่ย เสียงดี เสียงดีสุดสุดยอด